ช่องคลอดเสียสมดุลความเป็นกรดได้อย่างไร โดยปกติคลิปที่แล้วเราบอกไปแล้วนะคะว่าช่องคลอดเรามีความเป็นกรดที่เกิดจากตัวแบคทีเรียดีเนี่ยมากินสารอาหารที่เรียกว่าไกลโคเจนแล้วเปลี่ยนเป็น lactic acid นะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะ เจ็บคอนะคะ เป็นทอนซิลเป็นไซนัสนะ กินยาฆ่าเชื้อไปอาจจะไปลดตัวแบคทีเรียดีทำให้ไม่มีตัวเปลี่ยนไกลโคเจนมาเป็น lactic acid ทำให้ช่องคลอดมีการเสียสมดุลความเป็นกรดด่างติดเชื้อได้ง่าย นอกจากนั้นในบางคนที่มีการขาดตัวฮอร์โมนเอสโตรเจน ไม่ว่าจะเป็นในวัยทองนะคะ ช่องคลอดแห้งนะ ไม่มีการสร้างฮอร์โมนละ หรือในวัยหลังคลอดที่มีการเสียสมดุลตัวฮอร์โมนเนี่ยก็จะทำให้ขาดฮอร์โมนในการสร้างตัวไกลโคเจนในช่องคลอด พอไม่มีไกลโคเจนไม่มีอาหารให้แบคทีเรียดีเนี่ยหนึ่งก็คือแบคทีเรียมันก็น้อยลงเนาะ มันขาดสารอาหาร นอกจากนั้นเนี่ยพอมันไม่มีแบคทีเรียเนี่ยไม่มีไกลโคเจน ก็ไม่มีการสร้าง lactic acid ทำให้ช่องคลอดมันมีความเป็นด่างมากขึ้น และพอช่องคลอดมันมีความเป็นด่างนะ ก็ทำให้มีความเสี่ยงในการติดเชื้อได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียนะคะนะทั่วไป หรือจะเป็นในเรื่องของการติดเชื้อราก็ได้ทำให้มีตกขาวผิดปกติมีช่องคลอดอักเสบเพราะช่องคลอดมีการเสียสมดุลค่ะ เพราะฉะนั้นช่องคลอดมีระบบนิเวศของตัวเองนะคะจำเป็นจะต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงเพื่อป้องกันการติดเชื้ออื่นค่ะ